เครื่องนี้เป็น ซี พี ยู Intel Gen เก่า ซึ่งไม่สามารถติดตั้ง Windows 11 ได้นะครับ ปีที่แล้วเราก็พยายามติดตั้ง Windows 11 จนได้ ซึ่งใช้มาจนถึงตอนนี้ก็เป็น Windows 11 เวอร์ชัน ยี่สิบสาม เอช สอง เดี๋ยววันนี้เราพยายามอัปเดตอีกครั้งหนึ่งให้เป็น Windows 11 เวอร์ชัน 24H2 ซึ่งเครื่องนี้ผมก็มีโปรแกรมอย่างอื่นติดตั้งไว้แล้วก็มีข้อมูลด้วยนะครับ คือการอัปเกรดในครั้งนี้ข้อมูลจะต้องไม่หาย แล้วก็โปรแกรมที่ติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้ก็จะต้องไม่หายด้วยนะครับ ในขั้นตอนแรกเราต้องดาวน์โหลด Windows 11 เวอร์ชัน 24H2 มาก่อนนะครับ โดยการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำว่า ดาวน์โหลด Windows 11 เข้ามาแล้วให้สังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน 24H2 ในครั้งนี้เราจะไม่ใช้โปรแกรม Installation Assistant นะครับ ให้เลื่อนลงมาแล้วดาวน์โหลด Disk Image แทนนะครับ ซึ่งตอนนี้จะมีแค่เวอร์ชัน เอ็กซ์ หกสิบสี่ จะไม่มี เอ็กซ์ สามสิบสอง แล้วนะครับ มาถึงตรงที่เลือกภาษา ปีที่แล้วผมติดตรงนี้อยู่หลายชั่วโมงเลยนะครับ แนะนำว่าให้ไปตรวจสอบให้ดีก่อน แล้วค่อยเลือกภาษานะครับ วิธีการตรวจสอบครับ ให้พิมพ์คำว่า language ที่ช่อง Search Bar ด้านล่างนะครับ สะกดตามนี้ ตรงนี้เราก็จะรู้แล้วว่า Windows ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชันภาษาอะไรนะครับ ถ้าเราเลือกไม่ถูกเนี่ยเราจะเสียเวลาไปอีกหลายชั่วโมงเลยนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ United States ซึ่งหมายถึงสหรัฐอเมริกานะครับ มันจะมีภาษาอังกฤษเนี่ยหลายเวอร์ชันนะ ดูให้ดี ตอนนี้เราย้อนกลับไปที่หน้าดาวน์โหลดนะครับ ผมจะต้องเลือกภาษา ซึ่งตรงนี้เห็นไหมมันมีภาษาอังกฤษหลายเวอร์ชันนะครับ ของผมเนี่ยจะต้องเลือกเป็นภาษาอังกฤษ United States ตรงนี้คุณลอกผมไม่ได้นะครับ ให้คุณเลือกตามที่คุณไปตรวจสอบมานะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เลือกภาษาไทยครับ ถึงตรงนี้ก็ให้กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วรอจนกว่าไฟล์จะดาวน์โหลดมาเสร็จ เปิดโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมาครับ ถึงตรงนี้ให้เราคลิกขวาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เลือกคำสั่งเมาส์ ตอนนี้เราจะเห็นไฟล์ Setup นะครับ ลองดับเบิลคลิกก่อนไหม ถ้าเราเลือกดับเบิลคลิกเพื่อที่จะรัน Setup นะครับ ตรงนี้ให้เรามาคลิกเปลี่ยนเป็น not right now แล้วก็ตรงนี้ต้องไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับ กด next มาถึงตรงนี้ Windows ตรวจสอบแล้วจะไม่ยอมให้เราติดตั้ง Windows 11 เวอร์ชันใหม่เข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องของเราเนี่ยเป็นรุ่นเก่า แล้วเขาจะแจ้งว่าไม่ support ที พี เอ็ม สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปแก้เรื่องนี้กัน ตรงนี้ให้กดปิดครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ไฟล์ Setup ที่เราจะต้องใช้เนี่ย มันจะอยู่ใน Drive E นะครับ ซึ่งเราทำการเมาส์ไปก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับ ในช่อง Search ให้พิมพ์คำสั่ง cmd อักษร สาม ตัวนะครับ หรือพิมพ์คำว่า command ก็ได้ ตอนนี้เราจะเลือกตรงนี้เป็น run as administrator พิมพ์คำสั่งตามผมนะครับ เปลี่ยนไปที่ drive E โดยการพิมพ์ e colon พิมพ์คำสั่ง dir เป็นการเช็คว่าเรามาถูกที่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นไฟล์ที่ชื่อว่า setup รออยู่ตรงนี้ พิมพ์คำสั่ง setup เว้นวรรคแล้วตามด้วย slash product เว้นวรรค server enter เลยครับ โปรแกรมจะกลับมาที่เดิม ตรงนี้ต้องไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับ เสร็จแล้วคลิกลงไปตรงนี้นะครับ เลือก not right now เหมือนเดิม แล้วก็คลิก next ต่อไป อ่ะตอนนี้จะผ่านเข้ามาหน้าจอนี้แล้วนะครับ ก็เป็นแนวโน้มที่ดี เลือก accept เลยครับ ตรงนี้ให้เลือกหัวข้อแรกนะครับ ถ้าเลือกหัวข้ออื่นเนี่ยข้อมูลคุณอาจจะหาย หรือว่าโปรแกรมที่คุณติดตั้งเนี่ยอาจจะหายไปด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะล้างเครื่องใหม่เลยนะครับ ก็คือให้เลือกหัวข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือไม่เก็บอะไรไว้เลยนะครับ ลบเครื่องล้างกันใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ต้องการอย่างนั้น ผมต้องการที่จะเก็บข้อมูลทุกอย่างที่เคยมีอยู่เอาไว้นะครับ รวมถึงโปรแกรมด้วยนะ เราก็จะเลือกหัวข้อแรก แล้วก็กด next ไปนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ อย่าเลือกผิด สำหรับขั้นตอนนี้อาจจะนานสักนิดนึงนะครับ ให้อดใจรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็ผ่านเอง อ่ะตอนนี้จะเห็นว่าผ่านแล้วนะครับ เป็นเครื่องหมายถูก เมื่อกี้เป็นกากบาทนะครับ ทั้งสองบรรทัดเลย ให้เรากด install ไปเลยครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้จะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ หลังจากที่ติดตั้งไปครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เครื่องจะรีบูตขึ้นมาครั้งหนึ่ง ขั้นตอนทั้งหมดใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ หลังจากที่เราผ่านเข้า Windows มาแล้ว ลองมาเช็คดูสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ Windows 11 เป็นเวอร์ชัน ยี่สิบสี่H สอง แล้วนะครับ เป็นอันว่าเราผ่านเรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ที่เหลือคุณลองไปเช็คโปรแกรมแล้วก็ข้อมูลของคุณดูนะครับ ถ้าทำตามนี้ผมคิดว่าไม่มีอะไรหายแน่นอนครับ ก่อนจากกันไปถ้าคุณมีปัญหาหรืออยากจะแชร์แลกข้อมูลอะไร ก็สามารถเขียนลงใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ